สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีวิธีการนำ Template Canva อย่างง่าย ให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้ดูนะคะ อันดับแรกเลย กดลิงก์ที่ทางแอดมินส่งให้นะคะ รอมันโหลดสักครู่นะคะ จากนั้นกดที่มุมขวาล่างค่ะ และกดเปิดใน Safari จากนั้นให้ทุกคนดูตรงคำว่า Click here นะคะ แตะและกดเปิดค่ะ จากนั้นให้เราลงชื่อเข้าใช้ Canva ด้วยอีเมลอันไหนก็ได้ หรืออาจจะใช้ Account ของ Facebook หรือ Apple ไอ ดี ก็ได้นะคะ ส่วนตัวแอดจะใช้ Google ค่ะ เมื่อเราลงชื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเจอ Canva ที่ทางแอดส่งให้เป็น Template น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สิบสาม หน้าค่ะ เป็นไฟล์ภาพนิ่ง ซึ่งแต่ละหน้าสามารถแก้ไขได้ หากเราอยากแก้ไขหน้าแรกให้เราแตะไปที่หน้าแรก จากนั้นเราจะเห็นฟังก์ชันต่างๆมากมายด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นการแทนที่รูป การเลือกสี การเลือกเอฟเฟกต์ หรือการใช้ฟิลเตอร์ต่างๆ ตัวหนังสือเราสามารถแก้ไขพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้นะคะ แทนคำว่า Baby Fashion ได้เลย แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีตัวหนังสือหรือปรับขนาดฟอนต์ได้นะคะ โดยเราจะเห็นที่กรอบสี่เหลี่ยมจะมีวงกลมอยู่สี่วง เราสามารถแตะแล้วก็ย่อขยายแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสี เราก็แตะไปที่สีด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมีสีต่างๆมากมาย เราสามารถกดเปลี่ยนเลือกสีที่เราชอบและเราต้องการได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือให้เป็นตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นก็ได้นะคะ หรือจัดกึ่งกลางตัวหนังสือก็ได้ค่ะ เราสามารถปรับระยะห่างของตัวหนังสือได้ แบบนี้ค่ะ ที่สำคัญเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ตัวหนังสือได้ด้วยนะคะ จะใส่เป็นเงา ยกลอย กลวง หรือว่าอักษรประกบ หรือเงาสะท้อนก็ได้นะคะ แต่แอดขอใช้เป็นเอฟเฟกต์เงานะคะ มันดูน่ารักมากเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนรูปภาพกันบ้างนะคะ ให้เราแตะไปที่รูปภาพ และเราจะเห็นฟังก์ชันด้านล่างนะคะ เราเลือกคำว่าแทนที่ และเราจะเห็นรูปในอัลบั้มของเรานะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอารูปไหนค่ะ จากนั้นรูปที่เราเลือกก็จะเข้ามาแทนที่รูปรองเท้าเมื่อสักครู่นะคะ เราสามารถย่อหรือขยายรูปภาพได้ตามความต้องการเลยค่ะ โดยแตะที่วงกลมตามกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเอง แบบนี้นะคะ ส่วนไอเทมการตกแต่งต่างๆ เราสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนสีได้ค่ะ แบบนี้ และเราก็เลือกสีค่ะ จากนั้นเราสามารถเลือกสีที่เราชอบได้เลย หากเราเลือกได้แล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นๆ ตามความเหมาะสมหรือตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ น่ารักไหมคะ ส่วนอื่นๆก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน แบบนี้ค่ะ ลองมาดูฟังก์ชันอื่นๆกันดูบ้างนะคะ ให้แตะไปที่เครื่องหมายบวก ตรงด้านล่างซ้ายสีม่วงค่ะ เราจะเห็นว่ามีฟังก์ชันอื่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Template องค์ประกอบต่างๆ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้เราสามารถกดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ อย่างเช่น อยากจะเพิ่มสติกเกอร์ อยากจะเพิ่มภาพถ่ายอื่นๆ หรือเส้นและรูปทรงก็สามารถเพิ่มได้เลยค่ะ หรือจะกดค้นหาตาม keyword ที่เราชอบก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราอยากจะหารูปโบ ก็จะมีโบน่ารักน่ารักขึ้นมาให้ดูเพียบเลยค่ะ แล้วเราก็เลือกแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ และฟังก์ชันนี้พอเราเลือกไอเทมนี้เรามาแล้ว สามารถปรับเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ หากเราไม่พอใจเราก็สามารถเปลี่ยนโทนสีได้ตามใจชอบเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เอง ง่ายไหมคะ เมื่อเราเปลี่ยนหน้าแรกจนเป็นที่พึงพอใจแล้ว เราอยากจะเปลี่ยน Template หน้าอื่นบ้าง ให้เราแตะพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นมุมขวาล่างแตะหนึ่งครั้ง เราจะเห็น Template หน้าอื่นๆนะคะ และเราเลือกหน้าที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นหน้าที่เจ็ด เราแตะสองครั้งค่ะ จากนั้นแตะที่หน้านี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วฟังก์ชันต่างๆก็จะโผล่ขึ้นมาด้านล่าง เราสามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนตัวหนังสือได้เหมือนกับหน้าที่หนึ่งเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนพลิกตัวการ์ตูนตกแต่งด้านข้างได้เลย ตามความต้องการของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพลิกแนวตั้งหรือการพลิกแนวนอน หรืออยากจะเปลี่ยนฟอนต์หรือเปลี่ยนตัวหนังสือก็สามารถทำได้ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ และนี่ก็คือวิธีการนำ Template จากเพจมาใช้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ในส่วนของการทำคลิปสตอรี่และวิดีโอ ก็สามารถใช้วิธีการเดียวกับเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย